Bonjour mother โอ้โห ทักซะแบบนี้ ไปไหนมาน่ะ ไปช้อปปิ้งมานะฮะ พอดีว่าไม่รู้ว่าจะใส่ skin ไหนไปลง82ดีนะฮะ ชุดมันก็ตั้งเยอะนะนั่นน่ะ ยังจะเลือกไม่ได้อีกเหรอเนี่ย แล้วได้ชุดมาปะล่ะ ได้มาสิฮะ เดี๋ยวใส่ให้ดูตอนนี้แหละ ไหนดูหน่อย ทาดา สวยไหมล่ะฮะ อันนี้ skin collab อันล่าสุดของเราฮะ skin collab มาใหม่สินะ ใช่แล้วค่ะเมลี่ ใส่ skin นี้แล้วรู้สึกมีแรงไปลง82เลยฮะ ว้าว สวยจังเลยเวร่า ฉันก็อยากมี collab แบบนี้บ้างเหมือนกันนะ แต่ว่า collab เธอนี่เยอะสุดเลยนะแคทเธอรีน เออ เยอะสุดเลยนั่นน่ะ ตัดมาที่อัวที่ยังไม่มี collab เดี๋ยวก็มีเองแหละ เธอรีบไปลง82ดีกว่านะ เคลอ shut up งั้นเดี๋ยวไปลง82ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันฮะ นี่อาเมลี่ หรือเรียกอาเวร่าว่าอะไรนะเมื่อกี้ ก็ได้ยินแก๊งฮันหญิงมาว่าเวร่าไม่ได้ชื่อเวร่านะสิ นี่เข้าบ้านฮันหญิงไปไม่กลัวโดนตบหรือไงเนี่ยอ้าวก็ฉันกำลังจะมีร่างฮันฉันก็เข้าได้สิ แถมคุยกับแม่งูมาแล้วด้วยไอ้ยาสวยแล้ว โอ้ยเรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะ มาลุ้นดีกว่าว่าจะชนะไหม หรือว่าจะเสมอ แล้วเขาลง 82 ซะด้วย ปิงแน่ๆ ไม่เหลือ งั้นเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ Let's go คือไม่รับประกันด้วยไงว่าตานี้จะรอดกันหรือเปล่าไง
82อะโอกาสรอดยากอยู่แล้วพี่เพราะฮันมันจะรุ่ม
รุ่มมา
รุมอย่างกับเราเป็นอะไรนะเชื้อไวรัสแล้วมันเป็นอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรวะ ยาฆ่าเชื้อ
เขาเป็นยาฆ่าเชื้อ
อืม
<laughs> หนูอยู่ตรงบ้านตรงจากนะ
ไม่ปิงไม่ปิงไม่ปิงปิงเขียว
อาจริงใช่ไหม
เดียวเหมือนกัน
ครับเดี๋ยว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 น้อง เดี๋ยววะเดี๋ยวนะน้องว่ามันมีอะไรแปลก
เฮ้ย
เออพี่ก็ว่ามีอะไรแปลกๆเหมือนกัน
แล้วหนูขอไปหา
ๆเออ
ของในห้องวีก่อน
อาจารย์ร่างแย่ อาจารย์ร่างแย่
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
พี่ลุจี้เหรอพี่ลุจี้
รูชิโน
รุชี
ลูเจียโน
หาของก่อนเลย
ลูเจียโน โมโนกาตันอุ้ย
รุชีรุชี
น้ำหอมเย้หนูได้น้ำหอม ได้น้ำหอมต้นเกมถือเป็นเรื่องดี โอ๊ยโอ๊ยกระตุก
ปอกแขน ได้ปอกแขน
ตุก ตุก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 
ปวดอาทิตย์ทำไม
อ๋อ ลูกปั่นอะไรกันสามคนตรงนี้ครับพี่
อู้ นั่นมันเมียยายไก่
อุ้ยแม่ แม่เกโช
นั่นเมียยายไก่
เมกะเรียนนี่หว่ากะเรียนกะเรียนกะเรียน เย่ยไก่ ปั่นกันนัวเลยพี่
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
นัวนัวมากนัวเกินนัวเกิน
หนูว่าจะ
เอ๊ะลูก้ากี่คนเนี่ย ลูก้าสองคน
สองคนพี่สองคนเป็นหนูคนนึงกับ้ใครวะ
อู โดนเมียยายไก่ ไล่ตบอยู่ครับผม
ไม่ มันเตีย
อ้าวไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อันนึงนะ เอาเฮือ
ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
เขา
โดนโดดทับเหรอโดนโดดทับเหร
ใช่ใช่ใช่
อย่ำกระหม่อม
ย่างกระหม่อม
พี่บ่าวคนสวยพี่บ่าวมันอันตรายจังจุงเบย
โอ้ อันตรายค่ะอันตรายค่ะ Help me ด้วยนะคะ
What the fuck เ
Help me
ไม่น่าพูด
หี้ยเลย
Help ด้วยนะคะ
เลยไม่น่าพูดเล่นเหรอ ไม่น่าพูดถึงเล่นเลยเหรอ
เออ เรา เราแบบว่าเราโดนน้ำเป็นคนแรกเราเสียวตูดจังเลย
เดี๋ยว ว่าเดยวหน้าหนี
แปลกๆแล้วไอ้เหี้ย กูว่าแปลกๆละ
เกลียดอ่ะอะไร
อุ้ยแม่
อย่าตั้งคำถามกับน้องเลย่ก็แค่นั้นเลย
นี
พออย่างเดียวอย่าตั้งคำถามกับน้อง
อุ้ยแม่
ว้ายแม่แม่แม่มันนี่ มันนี่
อะไรนะ
อีกติ๊ก วาย
รู้ด้วย
ไอ้เหี้ยกูเล่นตรงนี้ไปหมดแล้วนี่หว่าเออ
แต่ช็อตแล้วมือไปโดนเชือกก็ตะฟันหมด
What the fuck
เออ
Oh my god what is that Oh my god
Holy crap Holy moly macaroni macaroni macaroni
อะ
กูโดนแย่งกันหมด
ไม่นะ
รู้ด้วย
อันนี้
อู้หู
ขอบคุณครับ
อ้าว
เออ
ตัวทอง เขามีเกาะพี่ไปเกาะทองครับน้องเนี่ย
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออ กูล้มกี่นัดแล้วนี่
ตายพอดี ไม่รู้
ดิฉันมีคำถามค่ะกูดิฉันล้มกี่นัดแล้วคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
แต่รู้อย่างเดียวผมตายแล้วครับ ว้าย ตก
เดี๋ยว
แตก
ซื้ออะไรดีซื้อ
เพื่อ
ยาเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว
เพื่อความเร็ว
เพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็ว
ว้าย ยิงเอไก่ไม่ทัน
ล้ม ล้มอยู่สุสาน
โอเค ไฟฟ้าแม่น ท้าต่อหน้ายายไก่นั่นแหละ เออ พัดพอดี ซื้อเติมไฟต่อหน้าว้ายตก
เติมไฟต่อหน้า
คือเติมไฟ ไฟฟ้าแล้วนางก็ฟาดพี่ไม่ผลักไม่ผลักมัน
เดี๋ยวใครช่วยเอมม่า
งงมาก
ตอนนี้ไม่มีใครปั่น
เออ
มีพี่ปั่นอยู่คนเดียว
หนู
กูโดนรถชน
นะ ใช่
กูโดนรถชน
โดนรถชน
ก็โดนชนนะสิเขาไปแล้วพี่เขาไปแล้ว
ไปไหน
เขาบอก
กูโดนรถชน
เอือ
กูได้ยินเสียงแผ่วๆที่โคตรโคตรโคตรอะไรนะโคตรโคตรหดหู่ไอ้เหี้ย อ่ะกูโดนรถชน
ทำใจนิดนึง
มูหลานรอช่วยหมออยู่ สวัสดีช่วยน้องเคยคนส่วน
คนส่วน คนซั่ว
คนส่วน
ที่เห็นข้างหน้านี่ไหม ไอ้เหี้ยร้องไม่หยุดเลย
เดี๋ยว เก็บโต๊ะ
จำเป็น memory ซะด้วย
เก็บโต๊ะเลี้ยง
เห็นอะไรข้างหน้า
ไม่ไอ้ป้าไป
โอเค ไม่หนาไม่หนาไม่หนา
เคนชั่นนะ
เครื่องสุดท้ายแล้วสู
เครื่องสุดท้ายหนูเองพี่
โอเค
เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องคอดีกว่าแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้เลย ไม่ต้องเชื่อมเพื่อนอยู่ตรงนี้
แป๊บหนึ่งคาวบอยแป๊บหนึ่ง
เครื่องเตรียมมึงเสียแล้วเว้ยอยากขุดอีกเครื่องนึงเว้ยไอ คนที่อยู่ฝั่งนู้นอะใครตาม
อู้
ต้องจุด ตอรี่นะฉีแต่มันต้องจุดแล้วเพื่อน เครื่องไหลเป็นสายน้ำเลยว่า ช่วย ว้าโหมาจากไหนเนี่ยลุจี้
มาจากตรงนั้น เขา
มันเห็นกูจุดก็เอาเลยอ่ะ
jump scare jump scare
ย้ำนี่
ดิฉันมีปืนและน้ำหอมอยู่ในมือ
หนูนั่งเฟสแรกพี่แต้ม2แต้ม12,000ยังไม่ได้ไปซื้อของอย่างอื่นเพิ่มเลยนอกจากปืน
โอ้โห เคประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว
เอาได้นะพี่เอาเสมออะ
จะออกไหม
เฮ้ยหมอ มึงก็รู้ว่ามึงเขามีของมาลูก
อุ๊ย
หมอแค่นี้ก็ห้าวตีนเกิน
โอ
ไอ้บ้านี่
้ ถ้าเขามีกอดทอง
ทับไม้ทำไมคาวบอยกูมีไดฮาร์ดกูไม่ได้มีสปินฮัลโหล
เฮ้ยใครลงห้องวี
หมอพี่หมอแล้วหมอมันเฟส2อะพี่
ขอโทษ มาประตูสุสาน
คุณนะ กำลังไปพี่ หนูไปอยู่พร้อมกับคาวบอยอยู่ที่ตูด
เดี๋ยวมาช่วยซับ
แต่ว่าเด็ก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาซับให้มาซับให้
ว้าย ขอบคุณครับ
เย้ เย้ เทเลทับบี้
ไปแล้ว
ไป เอือ
เอื้อ นายสอจริงๆนะนายสออะไรอ่ะ